สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้คนงานชุดแรกนะครับที่อยู่ที่อิสราเอลก็เดินทางกลับ ประเทศไทยแล้วแต่ยังไม่ถึงบ้านหรอกนะครับ เพราะหลายคนก็ต้องต่อไป อยู่ต่างจังหวัดกันทั้งนั้นนะครับ ก็ปรากฏว่ารัฐมนตรีก็ไปยืนกันหน้าสลอนเลยมีหลายกระทรวงด้วยกัน มาต้อนรับ มาทำคอนเทนต์ แล้วก็ให้สัมภาษณ์นักข่าว แล้วก็จบครับ พวกนี้ก็กลับบ้านไป ปรากฏว่า ในการประชุมสภาก็มีกระทู้ถาม รัฐมนตรี ก็เป็นกระทู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับแต่ก็ไม่มีใครพูดถึงการเยียวยา ให้กับกลุ่มกลุ่มคนที่ต้องกลับ ตอนนี้ก็มีแจ้งจุดประสงค์วัตถุมาแล้วประมาณ หกพัน ร่วม หกพัน คนจะเยียวยาจะอะไรกันได้บ้าง เพราะว่ากองทุนไอ้คนงานเนี่ย ได้คนละ หมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง ถ้าพิกลพิการก็ได้ สามหมื่น ถ้าเกิดตายก็ได้ สี่หมื่น แต่ก็ได้ค่าทำศพด้วยแต่ห้ามเกิน สี่หมื่น ห้ามทำศพเยอะห้ามทำศพมาก ครับแต่คนบ้านนอกคนต่างจังหวัดค่าทำศพเป็นแสนนะ จะบอกให้ ปรากฏว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศครับ คุณจักรพลแสงมณี ก็ได้ออกมาบอกมาพูดแทนนายกเศรษฐาไม่ใช่สิ มาพูดแทนคุณเปรม ปีอะไรเนี่ยรัฐมนตรีว่าการให้รัฐมนตรีช่วยมาพูด ก็คือจะหาช่องทางอพยพคนไทยออกมาจากพื้นที่ให้มากที่สุด ทั้งทางอากาศทางน้ำและทางบก แต่ภาวะสู้รบที่มีต่อเนื่องทำให้เป็นไปได้ยากอันนี้ผมเห็นใจนะและผมเข้าใจนะ เพราะว่ามันมันยากอะตอนนี้มันรบกันอยู่อะบางครั้งนะ ไอ้คนงานไทยอะจะหนีหนีจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งอะนะ ยังโดนไอ้ทหารอิสราเอลยิงเลยอะ แล้วไม่รู้ที่ตาย ไปเนี่ยโดนใครยิงก็ไม่รู้ ฮามาสหรืออิสราเอลก็ไม่รู้มันมั่วตัวกันไปหมดเลย อ่ะและไอ้คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันสิบหกคนเนี่ยกระทรวงต่างประเทศก็จะใช้ความพยายามเต็มที่สื่อสารไปยังกลุ่มฮามาสที่จับกลุ่มคนไทย เพราะคนไทยไม่ได้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้ง แต่ที่ปาเลสไตน์นั้นเราไม่มีทูตครับ ทูตไทยประจำปาเลสไตน์ไม่มีเรามีแต่ทูตไทยประจำอิสราเอล กระทรวงต่างประเทศก็เลยประสานไปที่ทูต ต่างชาติที่ประจำในประเทศไทยนี่แหละ ซึ่งทูตเหล่านี้เขามีความสัมพันธ์กับปาเลสไตน์ รวมถึงกลไกของอาเซียนเพื่อให้ปล่อยตัว และประสานไปถึงองค์การนานาชาติ หน่วยงานที่เกี่ยวกับมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติ ให้ช่วยเหลือ คนไทยมีผลกระทบประมาณ ห้าพัน คน จากคนไทยในอิสราเอล สามพัน คน แสดงว่าไม่ใช่ ห้าพัน นะครับ แจ้งว่าจะกลับประเทศ หกพัน คน แสดงว่าอีกพันหนึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยป่ะมันคิดถึงเมียหรือเปล่า ถึงกลับอ่ะตกลงข้อมูลตัวเลขเป็นยังไงครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศ ผมฟังรัฐมนตรีพูดแล้วก็ผมก็งงๆอ่ะ ก็คือจะไปประสานกับกลุ่มฮามาสนี่แหละ ให้ปล่อยตัว แต่ผมเป็นกลุ่มฮามาสนี่ผมจะปล่อยตัวไหม ลูกพี่มึงอ่ะเพิ่งเพิ่งด่ากูอ่ะประนามกูอ่ะ ไอ้ลูกพี่ที่ชื่อเศรษฐาทวีสินน่ะ ออกแถลงการออกแถลงข่าวประนามกูอ่ะ กูฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง กูฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง แต่คนของกูก็ฟังรู้เรื่องก็มาแปลให้กูฟัง กูไม่เชือดคอไอ้สิบหกคนนี้ตาย เพื่อประชดไอ้หัวหน้ามึงก็ดีตายโหงแล้ว ยังจะให้ประสานงานปล่อยตัว มันเป็นไปได้หรือไม่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศ มันไม่มีทางเป็นไปได้ และกลุ่มฮามาสนี่มันเก็บไว้ต่อรองที่มันจับไปแล้ว ต่อรอง แล้วไปก็รู้สิบหกนี่คนนี้เป็นยังไงกิน มีกินมีอยู่จะหลับจะนอนยังไงมันทุกข์ทรมานมากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะโดนฆ่าเมื่อไหร่ เรื่องนี้น่าเห็นใจมากๆจะบอกให้ นะ ก็ลูกพี่คุณน่ะลูกพี่คุณน่ะจักรพงษ์น่ะไปปากไว้ ไม่รู้จะไปพูดเพื่อเอาใจไอ้กันหรือยังไงอ่ะ ไอ้กันมันจะ มันจะทะเลาะกับปาเลสไตน์มันจะเข้าข้างอิสราเอล ก็ช่างหัวแม่มันหรือเปล่า เราไม่เห็นจำเป็นต้องไปเสือกอะไรกับมันเลยอ่ะ เรารู้จักอิสราเอลหรือเปล่า เรารู้จักปาเลสไตน์หรือเปล่า แล้วที่ว่ากลุ่มฮามาสนี่เป็น เป็นกลุ่มกบฏไม่ใช่นะ ถ้ากลุ่มฮามาสเป็นกลุ่มกบฏกลุ่มเสรีไทยก็คือกลุ่มกบฏนะคือกลุ่มก่อการร้ายนะ กลุ่มฮามาสมันก็คล้ายๆกับกลุ่มเสรีไทยอ่ะ มันต้องการเอาดินแดนของมันคืนดินแดนปาเลสไตน์ ดินแดนที่อิสราเอลยึดไป และที่อิสราเอลทำกับพวกมันน่ะ ทำยังไงบ้าง คนที่อยู่ในฉนวนกาซา มันก็ต้องพึ่งน้ำพึ่งไฟ ทางอิสราเอลก็ตัดน้ำตัดไฟเปิดไฟวันละสามชั่วโมง บางคน มันรับจ้างซักอบรีด มันก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนไปเดินเล่นไปคุยโม้ไปนินทาชาวบ้าน พอไฟมาปุ๊บมันต้องวิ่งรีบวิ่งกลับบ้านเพื่อมารีดผ้า สามชั่วโมงนั้น บางครั้งนอนหลับอยู่ดีๆ สบายๆตีสอง มันเปิดไฟให้ต้องตื่นมารีดผ้า เคยรู้ไหม ว่าทำอะไรกับเขาบ้าง แต่โอเคถ้าประนามประนามได้ ประนามที่มันมาฆ่าคนตายคนไทยไป ประนามเรื่องนี้ว่ามันมาฆ่าคน ของเราไปทำไมยี่สิบเอ็ดคน แล้วก็บาดเจ็บอีกสิบสี่คน แต่ปรากฏว่าเราโดนจับไปสิบหกคนไง เราจะประนามมันแล้วเราจะไปคุยอะไรกับมันนะ เราก็ต้องนิ่งๆก่อนหรือเปล่าวะ รอโอกาสหรือเปล่าวะพอได้สิบหกคนกลับมา ค่อยประกาศประนามมันค่อยด่ามันก็ได้หรือเปล่าวะ นายกเศรษฐาทวีสิน ฮะ บางครั้งทำงานการเมืองระดับประเทศอ่ะมันก็ไม่ต้องรีบร้อนหรอก มันไม่ต้องปากเบาหรอก แล้วที่ออกข่าวกันทุกวันเนี่ย <coughs> ดีใจกันแต่ละช่องสื่อกระแสหลักเนี่ย ไอ้คนนู้นมีชีวิตอยู่ไอ้คนนี้มีชีวิตอยู่ ไปสัมภาษณ์พ่อแม่พ่อแม่ดีใจนู่นนี่นั่นคุยกัน แบบมีความสุข แต่ไอ้พ่อแม่โคตรเงาพี่น้องคนตาย มันไม่มีความสุขด้วย และโดยเฉพาะไอ้พ่อแม่พี่น้องคนที่โดนจับไปสิบหกคน มันยิ่งนอนไม่หลับใหญ่เลย แล้วก็ไอ้พ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ที่นั่นสามหมื่นคน ก็ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม นะ เพราะฉะนั้นมันต้องระวังนะ เป็นนายกอ่ะเป็นผู้นำอ่ะ ไม่ต้องปากไวไม่ต้องรีบหรอก ใช้สมองใช้สติปัญญาหน่อย ถามหน่อยประนามไอ้ฮามาสประนามปาเลสไตน์และประเทศไทยได้อะไรวะ ไอ้การจะรักเรามากขึ้นเหรอ อิสราเอลจะรักเรามากขึ้นเหรอ อะ จีนก็ยังเฉยๆเลยเขาไม่พูดจาปราศัยอะไรเลย แม่งเห็นประดงประนามหาเหวอะไรเลย เออ อ่ะ วันนี้มั้งมาเนี่ย นายกเศรษฐาทวีสินน่ะ มาที่พิษณุโลกอ่ะ อืม วันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่วันนี้ดิพรุ่งนี้เนี่ย พรุ่งนี้มานะ ใครเป็นแฟนคลับพรรคเพื่อไทยก็ไปต้อนรับหน่อย นะ พวกด้อมส้มคงไม่ไปหรอก อ้าว <laughs> ครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดราชบูรณะครับเอ้ยไม่ใช่วัดราชบูรณะครับ วัดพายชุมพลครับวัดที่ผมบวช ด้านหลังนี่ก็เป็นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆพ่อๆแม่ๆทั้งหลาย นะครับที่เสียชีวิตไปแล้วกระดูกก็อยู่ที่นี่ ก็อยู่กันแบบอบอุ่นนะมีความสุขบริเวณ ก็สวยงามครับท่านอาจารย์วาดมาทำความสะอาดเองทุกวัน ท่านมีเครื่องเป่าเป่าลม ทุกวัน นะก็สงบดีด้านซ้ายมือคือเมรุเผาศพเผามาแล้วหลายพันคน นะชีวิตเราก็มีเท่านี้ครับไม่มีอะไรมากมายหรอกครับ ความตายมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอยู่แล้ว นะ ท่านที่มีปัญหานะครับในการดำเนินชีวิตการงานการเงินครอบครัวความรัก มาหนังสือผมครับ คาถาตำราพลิกชีวิตครับเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มที่ผมภาคภูมิใจอีกเล่มหนึ่ง ในชีวิตนะครับรองลงมาก็คือปรัชญาของกิจอันนี้ขายหมดไปแล้ว ก็ ราคาเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เงินก็ไปเข้ากองทุนอิสระพลเพื่อที่จะไปดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดพร้อมทั้งไปสร้างฉัตรให้กับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาด้วยนะครับ จ่ายเงินซื้อหนังสือแล้วก็ได้บุญได้กุศลร่วมไปกับผมด้วยติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน ครับ ฟังจบแล้วก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ขอบคุณนะครับที่นำหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตมาให้ผมเซ็น ท่านที่สนใจนะครับ ราคาเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท นำเงินไปเข้ากองทุนอิสรพลช่วยเหลือผู้ยากไร้และหมาจรจัดครับ